มาดูกบ ห้าสิบ เมตรของน้องกู๊ดชัญญาบ้านสมเด็จนะครับ ตอนนี้อยู่ลู่ที่ห้านะครับ ตอนนี้เตรียมตัวขึ้นแท่นอยู่นะครับ ขึ้นแท่นแล้วนะครับ น้องกู๊ดอยู่ลู่ที่ห้านะครับ หมวกสีชมพูอ่อนๆนะครับ ชุดสีดำ ครับ อันนี้เป็นท่าที่เจ็ดแล้วนะครับ ของวันนี้ streamline ขึ้นมาแล้วครับ ไปแล้วครับน้องกู๊ด ออกสตาร์ทแล้วครับ ดึงหนักๆ ตอนนี้แทงยาวๆครับ ไหลยาวๆ ดีครับ ดีครับ สวยครับ stroke ยังนิ่งอยู่ครับ สวยมากครับลูกที่ห้านะครับ กลับตัวอยู่ที่ยี่สิบครับ เร่งหน่อยครับ เร่งหน่อยครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นนำมาแล้วครับ กูดขึ้นนำมาแล้ว กูดขึ้นนำมาแล้วดูที่ว่าจะทำเวลาเท่าไหร่นะครับวันนี้ ตอนนี้ผ่านไปแล้วสามสิบห้าวิครับ
กูเร็วอีก
เหลืออีกสิบเมตร
กูเร็วอีก
ห้าเมตรสุดท้าย
อีกหน่อย สี่สอง
ไปแล้วครับสี่สิบสองครับสี่สิบสองครับ
เนี่ยแหละครับเวลาเนี้ย
ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ยอดเยี่ยมมากเลยครับสี่สิบสองมีตีน้ำด้วยครับทำลายสถิติของตัวเองไว้ครับ ทะลุแล้วครับ ทะลุแล้ว